สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เดือด สาปแช่ง แห่คอมเมนต์สนั่น แม่หมูพิมพ์ผกา สวดสาปแช่งเดือด กลางคูหาเลือกตั้ง แรงไม่แรงเดี๋ยวรู้ พีคอีกแล้ว นักแสดงรุ่นใหญ่ แห่คอมเมนต์สนั่น แม่หมูพิมพ์ผกา สวดสาปแช่งเดือด กลางคูหาเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 66 แม่หมูพิมพ์ผกา โพสต์คลิป ขณะมีหญิงคนหนึ่งเข้าคูหาเลือกตั้ง พร้อมยกมือไหว้ สาปแช่ง คนที่ทุจริต ทำเอาผวากันทั้งหน่วยเลือกตั้ง พร้อมแคปชั่นว่า ช่วยกันสาปแช่งดังๆ แช่งแรงๆ หากใครกระทำการทุจริต ใครนำบัตรข้าพเจ้า ไปทำการทุจริต ขอให้พบเจอแต่ความชิบหาย ไม่พบเจอความเจริญ ชีวิตตกอับ เจ็ดชั่วโคตร สาธุ แฮชแท็กเลือกตั้ง 66 ก่อนแม่หมูลุยเอง โพสต์คลิปเจ้าตัวขณะไปใช้สิทธิ์ในคูหาเลือกตั้ง แล้วพนมมือไหว้ พร้อมคำสาปแช่งกับผู้กระทำการทุจริต พร้อมแคปชั่นว่า ลงใหม่นะ เมื่อกี้กดผิด มันลบหายไปเลย เชิญคอมเมนต์กันใหม่ อันเก่ายังไม่ได้อ่านเลย ข้าพเจ้าขอสาปแช่งผู้ใดกระทำการทุจริต และร่วมมือกันทำทุจริตกับบัตรเลือกตั้งของประชาชนและของข้าพเจ้า ขอให้มันผู้นั้นพบเจอแต่ความทุกข์ ความชิบหาย ยากจน ชั่วลูกชั่วหลาน และอีกเจ็ดชั่วโคตรด้วยเทอญ สาธุ แฮชแท็กเลือกตั้ง 66 คนบันเทิงและแฟนคลับ แห่คอมเมนต์ร่วมสาธุ เรียกว่าสนับสนุนคำสาปแช่งกันรัวๆ พร้อมแห่คอมเมนต์แม่เลิศมาก อาทิ แม่หมูสุดยอดมากเลย แม่อุ ขอลอกคำสาปแม่นะจ๊ะ ชอบชอบ จัดไปค่ะแม่ เลิศมากแม่หมู สุดยอดเลย สาธุด้วยคนครับ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ